ครับวันนี้ <laughs> รายการอนิวัฒน์พาสวบนะครับโอ้โหดูครับเมนูของเราวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่6ครับ6กันยา วันเสาร์เราไม่มีเวลามาทำครับวันนี้เราก็ มาดูเหมือนเดิมครับโอ้โหอาหารทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับกุ้งแช่น้ำปลา เน้นๆก็เนี่ยครับดูครับกุ้งแช่น้ำปลาถ้วยนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ มึงเห็นไหมครับ
เห็นนะครับ
กุ้งแช่น้ำปลาถ้วยนี้ไม่ธรรมดาครับดูครับข้างบนนี้ นี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่คืออะไรที่เราไม่คาดฝันครับ
อะไรเหรอครับ
พริกครับ
<laughs>
คำแรกเข้าไป แตงกวาครับ กรอบมาก เนี่ย ข้าวครับ
ครับ
ข้าวไม่ค่อยอยากออกตังค์เท่าไหร่ครับ
ทำไมล่ะครับ
ข้าวเหนียวครับ
<laughs>
ข้าวเหนียวก็ต้องกินกับนี่ครับ
อะไรครับ
เนื้อแดดเดียวสิครับจะถามกูทำไมครับ
<laughs>
คิดไม่ทันครับ เนื้อแดดเดียว นี่ครับ นี่คือ หมูชอบชมครับ
ทำไมอ่ะ
หมูยอครับ
อ๋อ
มีอะไรอีกไหมครับ อันนี้ ไม่ใช่เอียงครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ลาบปลาหมึกครับ
ควรเป็นมิกรุด <laughs> ลิ้นพันเลย
นี่ครับ นี่ครับถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับ อะไรไม่นะครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับ
ข้าวเลยอ่ะ
เข้ากล้องครับ
อ๋อ
พอแล้วครับอันนี้เอาแค่นี้ครับ